วิธีการนะคะที่ทำให้เงินเนี่ยหล่นมาสยบแทบเท้าเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณสังเกตดีๆนะเวลาในแต่ละวันของคุณนะคะเลือกใช้คำเลือกใช้คำก่อนอันที่หนึ่งก็คือว่าการเลือกใช้คำคือหมายความว่าเวลาพูดแล้วมันสะใจไหมมันมันดูแบบเห็นภาพเลยเนาะเงินเวลาถ้าเราใช้คำที่มันมีการเคลื่อนไหวมันมีพลังงานอยู่ในนั้นน่ะมันก็จะช่วยได้มากๆเลยวันนี้ลองลองพูดลองพูดดูซิว่าเนี่ยเงินก้อนใหญ่กำลังสยบสยบแทบเท้าเราอะไรคำพูดอะไรก็ตามนะไม่ว่าเราพูดเองหรือได้ยินใครพูดมาก็ตาม คำพูดไหนที่พูดและ inspire เราพูดแล้วหัวใจเราตื่นเต้นหัวใจเราพองโตคุณพูดต่อไปหรือได้ยินคำพูดจากคนไหนพูดสิ่งนี้กับเราอ่ะคุณอยู่ตรงนั้นต่อไปได้แต่ถ้าคุณไปได้ยินคำพูดไหนที่ไม่ inspire คุณคำพูดไหนที่ทำให้ตัวเล็กคำพูดไหนที่ออกจากปากตัวเองดูถูกตัวเองอันเนี้ยคุณต้อง ถ้าถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้พูดเองคุณเดินออกจากตรงนั้นได้เลยคุณออกจากสังคมนั้นได้เลยแต่ถ้าเป็นสิ่งที่คุณพูดเองคุณต้องอืมตีปากตัวเองสักหนึ่งที <laughs> แล้วก็ไม่พูดแบบนี้แล้วโอเคไหมนะคะต่อมานะคะให้เราคิดแบบนี้ค่ะ อันนี้ใช้ได้กับเงินหรือคู่ครองคู่คู่รักเราก็ได้หรือใครอยากจะ attract เอ่อเขาเรียกอะไรดึงดูดคนรักอ่ะใช้อันนี้ได้เหมือนกันนะคะคือให้เราคิดว่าปกติแล้วเนี่ย เราอ่ะจะคิดว่าเราต้องการเงินใช่ไหมเราต้องการใช้เงิน เออเราเราต้องการเขาอันนั้นเนี่ยเวลาที่เราต้องการหรืออยากเนี่ยเราเราเป็นพลังงานที่เล็กกว่าใช่ไหมเงินมันจะยิ่งมันจะใหญ่กว่าเรานะคะทีนี้ให้เราคิดกลับกันว่าเงินมากมายเหล่านั้นลองพูดตามครูนะถ้ายังไม่เก็ตตอนแรกเนี่ยให้คุณเอาคำพูดพวกนี้ไปก่อนเงินมากมายเหล่านั้นรอให้ฉันไปใช้อยู่เงินมากมายเหล่านั้นต้องการฉัน เงินมากมายเหล่านั้นกำลังต้องการฉันอยู่เงินมากมายที่มันอยู่เนี่ยคุณรู้ไหมว่าข้างๆตัวคุณเนี่ยเงินเยอะขนาดไหน ข้างๆตัวคุณนี่เงินเยอะมากนะเงินมันอยู่ในอากาศเต็มไปหมดเลยนะคะมันมีช่องทางการทำเงินเยอะแยะเต็มไปหมดคุณไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าใกล้ใกล้ๆตัวคุณคุณมีเงินเป็นเป็นเอ่อเป็นล้านสิบล้านร้อยล้านคุณไม่มีทางรู้เลยโอเคไหมมันอยู่ใกล้ตัวคุณมากนะคะแล้วเงินจำนวนเยอะขนาดนั้นกำลังรอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่เงินพวกนั้นต้องการฉันอยู่โอเคไหมไม่ใช่ว่าเราเรายืนคนละฝั่งนะหมายถึงว่าถ้าเราต้องการเงินเนี่ยเราจะแบบเราขาดใช่ปะแต่เนี้ยคือ เงินถ้าเธอได้ฉันไปเป็นหัวหน้าเอ้ยเป็นเจ้านายนะเธอโชคดีมากเลย <laughs> โอเคไหมเงินก้อนใหญ่กำลังรอฉันไปใช้อยู่รอฉันเป็นเจ้ารอฉันครอบครองอยู่อะลองพูดเล่นๆแบบนี้ก่อนนะคะอย่างที่ครูบอกนะหลายๆอันนะคะที่เวลาเราพูดไปเนี่ย สมองซีกซ้ายมันจะตีว่ามันจะอย่างนั้นหรอมันจะอย่างนั้นหรอ เอาแค่พูดเอามัน พูดเอามันไม่ต้องซีเรียสมากโอเคไหมพูดเอามันนะคะเงินเหล่านั้นเงินเยอะแยะมากมายรอฉันเป็นเจ้าของอยู่ข้อต่อมานะคะคืออะไร ถ้าคุณให้เงินต้องการให้เงินสยบแทบเท้าอันนี้เริ่มเป็นการลงมือทำแล้วคุณจะต้อง ให้คุณค่าและก็แก้ปัญหาให้คนแบบแหลกเลย ยังไงเงินวิ่งหาคุณแน่นอน แก้อะไรก็ได้ที่คุณถนัดค่ะดังนั้นในสิ่งที่สำคัญคือวันนี้ถ้าคุณเองนะยังมีเงินแบบไม่ได้มากพอมันไม่ได้มันไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งเลยแต่คุณยังให้น้อยเกินไปเชื่อครู ให้ในที่นี้คือให้คุณค่านะคุณกำลังให้หรือมีผลกระทบอะไรพวกนี้น้อยเกินไปแล้วในงานที่บางทีคุณบอกว่าทำไมพี่ไม่รวยเลยเพราะพี่ให้คุณค่าบางทีงานที่พี่ทำอ่ะถ้าดูดีๆเฮ้ยงานมันเอฟเฟกต์หรือให้คุณค่าแค่คนจำนวนหนึ่งเท่านั้นเองแค่คุณให้อะไรบางอย่างให้คำเอ่อให้คำปรึกษาดีๆให้เอ่อให้ความรู้อะตอนนั้นอ่ะครูก็โฟกัสการให้แล้วครูไลฟ์ทุกวันตอนนั้นคิดว่าทุกคนคิดว่าครูแบบโหขยันมากเปล่าจริงๆแล้วครูทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นนะคือเปลี่ยน vibration ตัวเองก่อนดังนั้นอะไรที่เราเรียนรู้มาเราถ่ายทอดอะไรเรียนรู้มาเราไลฟ์เราเราให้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 แล้วไม่น่าเชื่อรู้ไหมคนอ่ะจากที่แบบคนดูครั้งแรกนะสิบสองคนค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นห้าสิบค่อยๆขึ้นร้อยคนขึ้นไปห้าร้อยคนเจ็ดร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์เป็นพันก็เคยมีตอนที่ Facebook แบบไม่ได้ปิดกั้นเยอะขนาดนี้นะดังนั้นวันนี้ต้องดูนะคะว่าตัวของคุณเองตัวคุณเองถ้าอยากให้เงินมันวิ่งมากองตรงนี้คุณแก้ปัญหาพอหรือเปล่าคุณให้พอหรือเปล่าคุณให้คุณค่าอะไรโลกหรือเปล่าหรือวันนี้โฟกัสแค่ตัวเองแค่ให้แบบอยู่รอดไปวันๆอันนี้ครูบอกให้นะว่ามันเป็นเอ่อคุณต้องหาวิธีการว่าคุณจะเซิร์ฟคนได้อย่างไงนี่เป็นความลับทางลัดที่สุดละ ทางลัดที่สุดแล้วไม่ใช่ว่าคุณจะแบบจะขายยังไงให้ได้เยอะขึ้น คุณอย่าคิดแบบนั้น กฎแรงดึงดูดทำงานแบบนี้ครูจะเล่าให้ฟังนะเวลาที่เราเองอะรู้สึกเอาสินค้ามาตัวหนึ่งเนี่ยฉันมีหนังสือหนึ่งเล่มฉันมีหนังสือหนึ่งเล่มฉันอยากจะขายหนังสือนี้ให้ได้มากที่สุด คำถามแรงสั่นสะเทือนจากการที่ครูรู้สึกแบบนี้ส่งพลังงานแบบนี้ไป คุณคิดว่าพลังงานเป็นแบบไหนคะเวลาที่เราสั่นสะเทือนจะเอาจากใคร ขาดนะคะคิดออกไหมถ้าเรามีอยู่แล้วเราอยากจะเอาเพิ่มอีกไหมล่ะถูกไหมเออมันคือการที่คนคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะครูเป็นเรื่องธรรมดาที่เราขายเราก็ต้องตั้งยอดขายจากตรงนี้แต่ถ้าคุณรู้วิธีใช้พลังงานของเรา ในการทุ่นแรงนะวิธีการคืออย่างนี้ หนังสือเล่มนี้บิดนิดเดียวหนังสือเล่มนี้จะช่วยแก้ปัญหาคนได้ยังไงบ้างวะ ฉันจะต้องขายให้ได้มากที่สุดเพื่อจะได้ช่วยเหลือคนให้ได้มากที่สุด ไม่ได้หมายความว่าขายให้ได้มากที่สุดเพื่อฉันจะได้กำไรมากที่สุด มันนิดเดียวเองทุกคนมันบิดนิดเดียวผลลัพธ์เหมือนกันนะคือการขายออกไปแต่การสั่นสะเทือนภายในหัวใจเราต่างกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาครูทำคอร์สในช่วงแรกๆนะคอร์สแรกของครูสอนไปแบบสามเดือนหกเดือนคือสอนแบบอยู่คอร์สเดียวคือให้จนรู้สึกว่า โอเคยังทุกคนคุ้มยังอะไรเงี้ยคือครูแบบจัดเต็มมากๆเพราะรู้สึกว่ามันแก้ปัญหาเขาได้หรือยัง ไม่ได้ไม่ได้สนใจเลยว่าคอร์สเนี่ยจะขายได้เยอะที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้เพราะมันออกเลยค่ะมนุษย์เราจะสามารถจับได้เลยว่านี่คือ เขาเรียกว่าอะไร รัศมีความกระหื่นกระหายกระหือรือมันออกที่ออกไหมเวลาเราต้องการอะแต่นี่คือเอ๊ะไอ้หนังสือเล่มนี้หรือไอ้คอร์สเนี้ยมันทำยังไงจะเปลี่ยนชีวิตคนมันจะแก้ชีวิตคนได้มากที่สุดได้ยังไงวะ วันนี้เราขายเพราะอยากช่วยเขาจริงๆอยากให้เขาได้เห็นจริงๆว่าเนื้อหาข้างในมันโคตรเจ๋ง ต่างกันนะคะทีนี้พอเราสั่นสะเทือนแบบนี้ค่ะจักรวาลเขาจะร่วมมือกันกับเราแล้วมันทำให้คนที่ต้องการตรงนั้นเนี่ยเหมือนมันเป็นจิ๊กซอว์ปึ้งมาหาเราง่ายขึ้นขายง่ายขึ้นข้อที่สามต่อมานะคะคือเวลาสิ่งที่สำคัญอีกอันนึงนะในการที่ทำให้เงินเองเคลื่อนตัวมาสยบแทบเท้าคุณเนี่ยอีกอันนึงคุณต้องรู้เรื่องการใช้พลังจิต เออจริงๆไม่ได้พูดเล่นหรือการรู้เรื่องในโลกของพลังงานนะคะโลกของพลังงานคือถ้าคุณศึกษาลึกๆแล้วเนี่ยเงินมันคือพลังงานนะมันที่เราเห็นเป็นเศษเป็นกระดาษนะคะเป็นเหรียญเป็นเงินในบัญชีเป็นอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยนะคะจุดเริ่มต้นจริงๆมันทุกอย่างมันคือพลังงานทั้งหมดแหละนะคะถ้าเราเข้าใจนะหลักการทำงานของพลังงานคุณจะสามารถดึงดูดเงินได้ทุกทิศทางทุกทิศทุกทางเข้ามานะดังนั้นเนี่ยไม่ไม่ต่างอะไรจากการที่เงินมาสยบแทบเท้าคุณตัวเรานะคะคือ เป็นเป็นแม่เหล็กนะคะคุณรู้ตัวปะข้างในเนี่ยมีไฟฟ้ามีพลังงานไฟฟ้ามีพลังงานแม่เหล็กในสมองของเราในหัวใจของเรานะคะในร่างกายของเราเนี่ยนะสมองของเรามีพลังงานไฟฟ้านะคะที่มันมีไฟฟ้าถ้าคุณเคยเรียนวิทยาศาสตร์เนาะในหัวของเรานะคะเส้นประสาทมันจะมีแบบมีโวลต์โวลต์เหมือนไฟบ้านเราอะแต่ว่าโวลต์ไม่ได้ใหญ่เยอะเท่ากับไฟบ้านเวลาที่เขาไซเนปกันเขาสื่อสารกันเขาใช้กระแสไฟฟ้าตึ้ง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 คุยกันแต่เรามองไม่เห็นนะคะแล้วก็มีไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าธรรมดามีทั้งไฟฟ้ากระแสแม่เหล็กด้วยนะคะทีนี้เนี่ย ถ้าแล้วทำยังไงเราจะมีสภาวะที่สามารถเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาได้นะคะวิธีการก็คือว่าสรุปโดยสรุปง่ายๆเลยนะคะ อันนี้มาจากคอร์ส Contiverse ครูสอนตั้งเยอะเนี่ยคอร์สใหญ่ด้วย <laughs> สรุปมาอยู่ภายใต้แค่แบบสองนาทีนะคือ เวลาที่เรา เอาความสนใจเราทั้งหมด ความสนใจเราเนี่ย ไปที่ไหนก็ตามพลังงานไปที่นั่น ดังนั้นถ้าเราวันนี้เราเอาความสนใจเราไปมักจะคิดถึงเรื่องอดีตพลังงานทั้งหมดเราจะอยู่ที่อดีต อยู่ที่อดีตแล้วทีนี้อดีตถ้าเป็นเป็นเรื่องที่ดีเออมันก็มันก็ดึงดูดอยู่แถวๆอดีตนั่นแหละทำให้ชีวิตปัจจุบันของคุณอ่ะก็ว่างเปล่าไม่ได้มีอะไรหรือบางคนเอาพลังงานความสนใจทั้งหมดไปกังวลกับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น พลังงานมันก็จะไปไหลอยู่ที่อีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่ปัจจุบันนี้นั้นตัวปัจจุบันของคุณไม่สามารถเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดอะไรได้เลยเป็นคนว่างเปล่าเดินไปเฉยๆไม่มีจิตวิญญาณเดินไปเฉยๆเป็นเป็นมนุษย์ที่เป็นเหมือน robot อะแต่ข้างในไม่ได้มีอะไรเลยไม่สามารถดึงดูดอะไรได้เลยแต่เมื่อไหร่ที่คุณทำสภาวะร่างกายให้ balance สมดุลพอเหมาะเอางี้ละกันนะคะส่วนวิธีการเนี่ยคุณจะพวกนี้นะคะคือมันละเอียดมากแล้วครูจะสอนในคอร์สใหม่ชื่อวิชาตื่นรู้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อันนี้ครูจะพูดคร่าวๆก่อน เวลาที่เราอยู่ในสภาพร่างกายที่พอเหมาะเหมาะสมเหมาะเจาะนะคะพลังงานทั้งหมดจะกลับมาที่ตัวเราพูดง่ายๆถ้าคุณทำได้เองคุณโฟกัสกับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดแล้ว create ทุกอย่างจากปัจจุบันอันเนี้ยมันเป็นทางลัดที่สุดละแต่ส่วนใหญ่ที่ทำไม่ได้กันคือเข้าใจทฤษฎีหมดเลยแต่ปฏิบัติอะครู ไอ้พวกนี้ต้องฝึกเองนะคะต้องฝึกเองส่วนเวลาที่มาเรียนกับครูครูจะมีเทคนิคเพิ่มให้เท่านั้นเองนะแต่ว่าถ้าคุณวันนี้คุณเอ่อยังไม่พร้อมที่จะเรียนเลยแต่คุณรู้คุณรู้ทฤษฎีแหละคุณทำยังไงก็ได้ให้อยู่ในปัจจุบันแล้วใช้จิตปัจจุบันในการสร้างอันนี้โอเคเลยโอเคไหมนะคะแต่ถ้าไม่รู้เดี๋ยวมาเรียนวิชาตื่นรู้กันนะคะมันไม่ใช่เป็นสัมมนานะคะทุกคนก็คือครูเป็นเป็นคอร์สสอนออนไลน์นั่นแหละนะคะแต่ว่ามีสอนสดเจอกันหนึ่งครั้งก่อนหลังจากนั้นเป็นออนไลน์นะคะสดมาเจอพลังงานกันเต็มๆเพราะครูมีเวิร์กช็อปอะไรต่างๆด้วยนะคะวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานี้ วันที่สามสิบเอ็ดสิงหานี้ชื่อคอร์สว่า คอร์ส วิชาตื่นรู้ตรงๆเลยวิชาตื่นรู้ enlightenment นะคะวิชานี้ครูบอกให้เหมาะกับใครบ้างลูกศิษย์ครูนะคอร์สนี้เนี่ยคนลงสดตอนนี้ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้เยอะมากแล้วก็ลูกศิษย์ครูถามว่าครูขามันดูยากมันดูมันดูมันดูไกลตัวมันดูเข้าไม่ถึงเหมาะกับใครบ้างเล่าให้ฟังวิชาตื่นรู้นะครูจะรวบรวมทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับเรื่องพลังงานจิตวิญญาณ ทั้งหมดที่ทำให้ชีวิตต่อจากนี้ของคุณไปมันง่ายขึ้นค่ะ มันง่ายขึ้นคุณเอาไปใช้กับอะไรก็ได้ที่สำคัญคุณต้องรู้วิธีรู้พลังงานรู้พลังตัวเองรู้พลังข้างในของคุณเองนะแล้วครูจะรวมทั้งหมดที่เป็นโอ้โหครูจะพูดไงดีอ่ะคือเนื้อหาบางอันตื่นเต้นมาก spiritual technology ครูเอามาด้วยคุณรู้ไหมว่ามันมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคือเทคโนโลยีทางด้าน spiritual ครูเรียนมาเป็นปีแล้วแต่ครูก็ไม่ยังไม่มีโอกาสได้ปล่อยสักทีหนึ่งเพราะมันเป็นเรื่อง spiritual มากๆก็เลยกลายเป็นว่ารอบนี้เนี่ยจะปล่อยในวิชาตื่นรู้ทั้งหมดเลยนะคุณจะรู้เลยว่า กฎจักรวาลใดๆเนี่ยไม่ได้ซ้ำกับคอร์สอื่นแน่นอนเพราะอันนี้อัปเดตมากๆเอาไปใช้จริงในชีวิตได้ด้วยนะคะว่าแบบเวลาคุณเข้าใจเรื่องนี้เวลาคุณเจอปัญหาคุณจะตีแตกทั้งหมดเลยว่าอ๋อ มันไม่ได้เป็นปัญหาอย่างที่มุมมองคุณจะเปลี่ยนไปมุมมองเดิมคุณจะมองเป็นแค่ มนุษย์มองว่าปัญหามันเกิดขึ้นแต่คุณเรียนเรื่องนี้เสร็จปุ๊บครูบอกตรงๆคุณจะมุมมองมองในฐานะสายตาพระเจ้าเลยว่าอ๋อเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น จิบจิบดีดนิ้วก็ผ่านแหละเพราะฉันเป็นพระเจ้าแล้วทำยังไงคุณจะรู้ว่าคุณเป็นพระเจ้าอย่างแท้จริงมันมีทั้งหมดนะสิบเอ็ดข้อที่เป็นแบบกฎสัจธรรมของจักรวาลทั้งหมดนะคะแล้วก็ห้าเทคนิคดึงพลังจักรวาลมาใช้ครูว่าครูแถมเยอะกว่านี้เพราะว่ามันเยอะคอร์สคอร์สเนี้ยครูกำลังอยู่พยายามตกให้อยู่ภายในสิบ อี พี เออแต่ว่าเรียนสดเจอกันหนึ่งครั้งนะเริ่มสามสิบเอ็ดสิงหานะเรียนสดเจอกันนะคะแต่ว่าเนื้อหาเยอะมากแล้วก็รวมอัปเดตทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับ spiritual หมดเลยเกี่ยวกับจิตวิญญาณหมดเลย คุณรู้เหมาะจริงๆเหมาะกับทุกคนไม่ได้ยากค่ะไม่จำเป็นว่าต้องไปเรียนคอร์สนั้นนี่นู่นคือวันนี้ถามถ้าหัวใจของคุณรู้สึกแบบเรียกร้องอยากอยากอยากจะรู้เรื่องพวกนี้อยากจะแบบว่า เออข้างในนะตื่นเต้นที่ได้ยินคำนี้ให้เรียนเพราะว่าเรื่องนี้มันจะสื่อสารตรงกับตรงนี้เลยแต่ถ้าคุณฟังแล้วเฉยๆเอาโอเคอาจจะแบบเดี๋ยวไปเลือกคอร์สอื่นแต่ถ้าวันนี้หัวใจของคุณรู้สึกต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 ักนะคะอยากอยากอยากเจออยากรู้นะคะข้างในเขาอยากรู้นะวิชาตื่นรู้นี้เป็นเป็นลึกมากๆค่ะเรื่อง spiritual นะชีวิตคุณง่ายขึ้นแล้วพอพลังงานมันอยู่ตรงนี้เอาพลังงานตรงนี้ไป healing ตัวเองในเรื่องของสุขภาพได้เอาพลังงานตรงนี้ไปดึงดูดได้เอาพลังงานเนี้ยคุณอยากได้อะไรคุณไปทำเอาเองคิดออกไหมอันนี้เป็นสุดยอดวิชานะคะสนุกมากโอเคราคาเรียนสด หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ว่าได้คอร์สออนไลน์ เจ็ดพันเก้าร้อย บวกกับสแกนสมองอีก ห้าพันเก้าร้อย รวมกันเป็นเท่าไหร่ละ หมื่นกว่าบาทแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้เฉพาะวันนี้ครูขอแค่ห้าคนนะคะ แค่ห้าคนจาก หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จะเหลือราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ส่วนออนไลน์นะคะ ใครที่มาไม่ได้นะคะครูจะถ่ายทอดให้ดูทุกสิ่งอย่างเนี่ยนะคะ ออนไลน์ก็ราคาปกติคือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ไลฟ์นี้ให้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท โอเคจบ โอเคนะนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่ช่องครูพอลล่านักจิตวิทยากันเยอะๆนะคะ กดเลยตอนนี้ กดเร็วๆ <laughs> บ๊ายบาย